สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้ มีโอกาสคุยกับแม่ศรีครับ แม่ศรีคนฝันแม่นครับ แม่ศรีก็เป็นคนคนหนึ่งที่เพิ่นฝันแม่นค่อนข้างพอสมควรครับ ผู้ใดเคยตามเลขแม่เพิ่นก็มีมีเข้าแน่มีบ่เข้าแน่ ก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่า ส่วนมากสิเข้าหลายกว่าบ่เข้า มื้อนี้ครับ เพิ่นได้มาเว้าสู่ฟังเพิ่นก็เลยบอกว่าอยากเอามาให้ลองพิจารณาเบิ่ง จังใดมันก็เป็นแค่ความฝันเนาะความฝันมันก็คือความฝันครับแต่จังใดเฮาก็พิจารณาเอาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แม่ศรี เพิ่นว่าเพิ่นฝัน อันเห็น กบเพิ่นว่า กบ แต่ว่า มันเข้าไปอยู่ในบ้านเพิ่น หลายแฮงว่าซั่น หลายแบบว่า เป็นฝูงเลยเพิ่นว่าซี้นะ ฮ้อง ลั่นบ้านเลยว่าซั่น แม่ก็เลยตกใจ เพิ่นว่าตกใจนะได้ยินเสียงกบฮ้องแต่ว่า บ่คิดว่ามันจะหลายขนาดนี้ว่าซั่น แม่เราก็เลย เฮ็ดจั่งใดล่ะเราว่า คือจั่ง ได้มาอยู่ในเรือนหลายแท้ ทั้งๆที่ฝนก็บ่ตก อิหยังประมาณนี้นะเพิ่นในฝันเพิ่นว่า แต่ว่า มีแต่มีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆเลยเด้บ่าวหน่อง แล้วก็คุ้นคนนำเพิ่นว่าคุ้นคนเชื่องแรงว่าซั่น แม่ แม่มาเห็นแม่นั่งลงเพิ่นก็พากันกระโดดมาหาแม่เด้เพิ่นก็พากันกระโดดมาหาแม่แล้วก็ พากันฮ้องเพิ่นว่า ฮ้องนี่เสียงกึกก้องกังวานเลยว่าซั่น แม่ก็เลย อัน ลูบหัวเพิ่นตัวหนึ่ง เออเพิ่นว่า คันมานี่ ก็มาให้โชคเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ พอเว้าแล้วปุ๊บเพิ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นบอกว่า ไป สิถืกเลขอีกบ่น้อบ่าวหน่องเพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่าแม่ซื้อเลขตัวใดไว้ก่อนแล้วบ่ ยังเพิ่นว่า บ่ทันฝันแล้วก็บ่ทันได้เลขเพิ่นว่าจั่งซี้นะแต่ว่า แม่เบิ่งแต่เลขอันหลวงปู่สวงติที่เจ้าไปจุดเพิ่นว่า สองสี่หนึ่งอันนั้นแม่ก็มัก แม่สิซื้อตัวเก่านี่ล่ะสอง อันสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่แล้วก็ หนึ่งสองสองหนึ่ง แม่ก็มักอยู่เพิ่นว่า บัดนี้แม่ก็มาฝันเห็นตัวนี้อีก ก็เลยสิ ซื้อทั้งเลขฝันเจ้าของแล้วก็สิซื้อทั้งเลข หลวงปู่ว่าซั่น แม่มักแฮงเพราะว่า ตรงกันกับแม่แม่แต้วที่เพิ่นจุดนะ สองสี่หนึ่งตรงกันเลย แม่มักแฮงว่าซั่นเลขตัวนี้มักอีหลีว่าซั่น ตอนแรกแม่ก็เลยว่าถ้าแม่บ่ฝันแม่ก็สิซื้อแต่สองสี่หนึ่งนี่ล่ะว่าซั่น บัดนี้มาฝัน บัดนี้ เพิ่นว่าบ้านเลขที่แม่ก็ซื้อติดไว้ในเด้อเพิ่นว่า หนึ่งเก้าห้าอันนี้คือบ้านเลขที่ ของแม่ศรีนะครับหนึ่งเก้าห้า บัดนี้แม่ศรีแล้วก็เลย เขียนเลขในตำราเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็เขียนกบ กบเพิ่นก็เขียนเก้านี่ล่ะง่ายๆ เก้า เก้าหนึ่ง จังซี่ กบมีสี่ขา ก็ เก้าสี่ มีบ่แล้วแต่ เพิ่นก็ว่าจังซี่นะ แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิเบิ่งในตำราให้อีกเทื่อนึง เพิ่นว่าเดี๋ยวสิเบิ่งในตำราให้แล้วก็สิ เอาเลข แปลในตำรานี่ล่ะเอาให้แต่ว่า แม่เรามักก็คือ เก้าหนึ่ง อันนี้มัก เพิ่นว่า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ จังซี่ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งเพื่อเฮามีโชคไปนำกันเพราะว่า แม่เพิ่นฝันเพิ่นก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟัง จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อแม่ศรีครับ ฝันเห็นกบอยู่ในเฮือนเต็มเลยว่าซั่น บ่แน่เด้เฮาอาจสิมารับโชคไปนำกันก็ได้บ่ว่าแต่เป็นเลขบนหรือสิว่าเป็นเลขล่าง หรือสิสามตัวบน ไปนำกัน มีโชคไปนำกันกับแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ จังใดก็ลองพิจารณาเอาหลายคนก็ ให้เลขมาแล้วล่ะเดินบ่าวน้องสิคอยทยอย เว้าฝันลงให้เบิ่ง เดี๋ยวสิโทรไปหาพ่อเลขเด็ดอยู่ จำได้บ่พ่อเลขเด็ดที่งวดน่ะเพิ่นให้มาเพิ่นให้วิ่งสาม มันก็มาออกสามหกแต่ว่างวดต่อมาบ่าวน้องก็เลย บ่ได้คุยกัน บ่ทันได้คุยกันกับพ่อเพิ่นเดี๋ยวคุยกันแล้วเดี๋ยวบ่าวน้องสิเอาเลขมาให้ สู่ฟังอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะแล้วก็ เลขโค้งสุดท้ายพ่อบุญอาจารย์นิรนามแต่ว่าบ่าวน้องถาม หลายๆคนเด้อเพิ่นมาบอกว่า เพิ่นสิตามเลขตัวเก่า ตามเลขตัวเก่าหมายถึงว่าตามเลขที่ว่า ให้มางวดที่แล้วนั่นล่ะ ให้มางวดที่แล้วสิซื้อสิเอามาซื้องวดนี้อีกว่าซั่น ก็สิมีทั้งเลขเก่าและก็เลขใหม่ เพิ่นว่านะ ก็เลยว่าก็ลองเบิ่งคือกันบ่แน่บ่แม่นหยังดอกเพิ่นย้านเลขเก่ามันมาออกย้อนหลัง เพิ่นย้านเลขเก่าที่ให้งวดที่แล้วมันมาออกย้อนหลังเพิ่นว่าจังซี่ แต่ก็บ่แน่เนาะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด ก็บ่คิดว่า บ่มีผู้ใดคิดหรอกครับว่าเลขที่ให้ย้อนหลังมันสิกลับมาอีก ส่วนมากก็มีแต่โอ้ยเสียดายบ่ได้นำบ่ได้ตามแล้วมันมาออกย้อนหลังนี่ล่ะ มันสิเฮ็ดให้เราเสียดายแม่นบ่ถ้ามันสมมุติถ้ามันเลขเลขมันออกตรงงวดนี่มันก็ยังไคเด้ ย้านแต่ว่า งวดนี้บ่ออก งวดนั้นบ่ออก งวดต่อมามันมาออก นี่ล่ะมันสิเสียดายแต่ว่า หลายหลายคนก็ถามมาแปดเจ็ดสามบ่าวหน่องตามบ่ แปดเจ็ดสามงวดที่แล้วที่ว่าบ่าวหน่องให้ต่องวดเนาะ บ่าวหน่องก็ยังนำอยู่ครับซื้อติดไว้อยู่ห้าบาทสิบบาท ซื้อไว้พอได้รุ่นดอกบ่ได้ซื้อไว้หลายดอก เพราะว่าช่วงนี้บ่าวหน่องซื้อเลขบ่หลายครับเพราะว่า ยากนำลูกลูกเรียนหนังสือครับก็เลยเพลาๆลงจักหน่อย จังใดก็ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขแม่ศรีครับ ฝันว่ากบเต็มเฮือนเลยฮ้องลั่นบ้านเลยว่าซั่น บ้านเลขที่แม่หนึ่งเก้าห้า แม่เพิ่นตีให้มาสองโตวคือ เก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่ เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าสองเก้าสามจงไว้ยังล่ะ อย่าสิขามทีล่ะ <laughs> แม่นบ่แล้วก็ตบท้ายบ่าวหน่องก็เลยว่า อัน แม่ตีให้ส่ำนี้แม่นบ่ เกิดเพิ่นว่าคันผู้ใดแปลได้ตัวใดตีได้ตัวใด ก็ซื้อไว้นำแน่ แต่ว่าแม่นั่นสิซื้อ สิซื้อหลักๆก็คือเก้าหนึ่งเก้าสี่เพิ่นว่าจั่งซี้นะเก้าหนึ่งเก้าสี่ แล้วก็ เลขในตำราฝันนะเพิ่นจะไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้ อ่ะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดครับผมแม่ศรีคนฝันแม่นครับ ลองเบิ่งลองพิจารณาเด้อเลขเพิ่นเด้ออายุแม่เพิ่นก็หกสิบสองปีครับ อายุแม่ศรีหกสิบสองปี มักบ่มัก อยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไป ตามเลขของแต่ละคนมาให้ ทุกคนได้เห็นให้ทุกคนได้ฟังกัน บ่ว่าจะเป็นเลขฝันหรือว่าเลขต่องวด ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอามาพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ เอ่อมี เอฟ ซี ถามมาว่า บ่าวหน่องบ่ลงคลิปเลย มันเป็นไปจังไดบุนี่ ก็เดี๋ยวจังมาคุยกันก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับกับแม่ศรีงวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดสวัสดีครับ